สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮียสุวิทย์พรชัยศิริอรุณครับ
และก็ดังเต้นะคะ
เต้ครับอากาศร้อนมากเลยร้อนไม่รู้เพราะอะไรเนี่ยเดือนเก้าเนี่ยทำไมมันร้อนขนาดนี้ครับ
ครับ ร้อนแรงเพราะว่าโปรมันสุดฮอตมาก
โป
ร้อนแบบว่า
จัดอะไรมาให้กับแฟนเพจแล้วเหรอน้องเต้
แน่นอนเพราะว่าวันนี้โปรโมชั่นออกรถของเต้คือ
ดาว
เก้าบาท
ประกันภัยประกันยนต์บัตรช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์
หนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปี สิบสองเดือน
ขับฟรี
เก้าเดือน
เฮ้ย เก้าเดือน
เก้าปีเก้าเดือนเลยจ้า
โอ้ ตายแล้วรถอย่างนี้ดาวเก้าบาท
เก้าบาท
ขับฟรีเก้าเดือน
ถูกต้อง
โอ้โห รออะไรอยู่อ่ะเอกสารใช้ยุ่งยากไหม
ไม่ยากเลยใช้หนึ่งบัตรประชาชนทะเบียนบ้านสลิปเงินเดือน
หนึ่ง สอง สาม สี่
statement หกเดือนเท่านั้น
มีคันเดียวเหรอ
มีเยอะมากไปดู
มาดูกัน แล้วโอ้โหแดงอย่างนี้แล้วล้อใหม่ยางใหม่ไหม
แน่นอน
คันนี้ก็ดาว
เก้าบาท
ขับฟรี
เก้าเดือน
ประกันภัยประกันยนต์บัตรช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์
หนึ่งปีหนึ่งปี หนึ่งปี สิบสองเดือนจ้ะ
โอ้โหคุณพี่ครับต้องรีบมามาที่ไหนนะจ๊ะ
รีบมา อะไรนะคะ
มาที่ไหนนะจ๊ะมาที่ไหน
เก้าเก้าเก้ารถบ้านสวิตสี่นครินทร์นะจ๊ะ
เอาอีกแล้วเหรอรถบ้านสวิตเอาอีกแล้วเหรอ
ใช่แล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอ้โอ
กลับมาอีกแล้ว
้ตา โอ้โหกลับมาแล้วนะฮะแฟนเบจที่รักครับรถมีห้าร้อยคันเปิดมายี่สิบห้าปีจัดอย่างนี้โปรโมชั่นคืนกำไรสู่สังคม
เอ อ ถูกต้อง
คันที่สามรีโว
รีโว
ขาวเหลืองแดงเหมือนกันไหม
เหมือนกันเก้าบาท
เก้าบาท
นี่ก็เก้าบาท
แม็กใหม่ยางใหม่
เก้าบาท
ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน บาท
ถูกต้อง
มาเลยครับคุณพี่ครับ แล้วรถเก๋งมีไหมรถเก๋งอะ
รถเก๋งมีเหมือนกันจะเอามาดูเล
รถเก๋งโอ้โห
ยเก้าบาทเก้าบาทเก้าบาท
ไล่เลยนะเก้าบาทขับฟรีเก้าเดือน
ถูกต้อง
ประกันภัยประกันเครื่องยนต์บัตรช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์
หนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปีสิบสองเดือน
นะฮะ ตั้งแต่ ยาริคันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ สามพัน บาทนะครับคุณพี่ สามพัน บาท คันนี้ หกพัน บาท คันนี้ ห้าพัน บาท
ครับ
คุณพี่ คันนี้ สี่พัน บาทและขับฟรีเก้าเดือน
เก้าเดือน
รออะไรอยู่ครับคิดถึงรถยนต์คิดถึง
เก้าเก้ารถบ้านสุวิทย์ศรีนครินทร์
โปรเดือนเก้าขับฟรีเก้าเดือนประกันภัยประกันเครื่องยนต์บัตรช่วยเหลือ
ถูกต้อง หนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปี
แล้วจัดส่งฟรี
ทั่วประเทศ
เบอร์โทรศัพท์เบอร์
ศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดสี่สามสี่สี่สอง
ขออีกครั้งหนึ่งเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดสี่สามสี่สี่สอง
รีบมานะครับหมดเขตวันที่เก้าเดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เท่านั้นนะครั
เย้
บ